การหาปริมาตรของหกเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันต้องอาศัยพื้นฐานการหาพื้นที่ฐานก่อนใช่ไหมก็คือพื้นที่ฝาปิดนั่นแหละที่มันเป็นรูปหกเหลี่ยม ซึ่งครูจะให้วิธีในการหาพื้นที่หกเหลี่ยมด้านเท่าเอาไว้ ซึ่งครูอยากให้นักเรียนเนี่ยท่องจำเอาไว้เพราะนักเรียนจำเป็นที่จะต้องจำให้ได้ อย่าไปพิสูจน์ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปพิสูจน์เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ สูตรในการหาพื้นที่หกเหลี่ยมด้านเท่านะครับ มันก็คือ6รูท3ส่วนด้วย4คูณกับ a ยกกำลัง2เดี๋ยวครูจะค่อยๆแจกแจงแต่ละองค์ประกอบให้นักเรียนฟัง นักเรียนครับองค์ประกอบแรกที่ครูให้นักเรียนดูก็คือตรงนี้นะรูท3ส่วน 4a ยกกำลัง2ตรงเนี้ยมันคืออะไร ตรงนี้มันก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่าอีกครั้งหนึ่งมันคือพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่าครูไฮไลท์ตรงนี้นะ ตรงนี้คือพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่านะทุกคนนี่ตรงนี้เลย และไอ้เลข6ตรงนี้มาจากไหน เลข6ตรงนี้มาจากการที่เราเอา6ไปคูณกับพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่า มันก็เลยเป็นพื้นที่ของอะไรนักเรียนสามเหลี่ยมเนี่ย6อัน ซึ่งเวลาเอามาประกอบจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดกลายเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่าออกมา ใครยังไม่เห็นภาพลองดูตามครูตรงนี้นะ ถ้าเกิดครูแบ่งหกเหลี่ยมได้แบบนี้นะ นี่แบ่งตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้คือชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4ชิ้นที่5แล้วก็ชิ้นที่6แต่ละชิ้นเนี่ยมันมีรูปร่างเป็นอะไร มันมีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมและสามเหลี่ยมตรงนี้มันก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่าด้วย ถ้าเราคูณ6เข้าไป เราก็จะได้อะไรนักเรียนพื้นที่ของหกเหลี่ยมด้านเท่าแบบนี้ออกมานะโอเค เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างจริงๆ และนักเรียนจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น จงหาปริมาตรของปริซึมปริมาตรนะหลักพื้นฐานของมันก็คือหาพื้นที่ฝาปิดหรือพื้นที่ของถาดตรงนี้ให้ได้ก่อน พอหาได้เสร็จปุ๊บให้นักเรียนคูณกับความสูงตรงนี้นะครับ คูณกับความสูงตรงนี้ สูงตรงนี้เดี๋ยวครูเติมมานิดนึงมันต้องเป็น8นะ สูงตรงนี้เป็น8ทุกคน เขียนเพิ่มไปเลยนะครับ ตรงนี้ หลักการทำยังไงให้ดูที่ฝาปิดก่อนมันเป็นรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมหกเหลี่ยมใช่ไหมการหาพื้นที่ของมันก็คือลองแบ่งตรงนี้ดู เราจะเห็นว่ามันจะมีอะไรนักเรียน มันจะมีสามเหลี่ยมอยู่ทั้งหมดเนี่ย6รูปนะนี่รูปที่1รูปที่2รูปที่3รูปที่4รูปที่5รูปที่6และมันเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าด้วยนะฉะนั้นการหาพื้นที่ฐานเนี่ยเราก็ใช้สูตรเลยก็คือรูท3ส่วน4 a ยกกำลัง2 a ก็คือด้านแต่ละด้านของสามเหลี่ยมนี่ก็คืออะไรก็คือ4ใช่ไหม4ยกกำลัง2ตรงนี้นักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่ามันคือสามเหลี่ยมด้านเท่าโอเคป่ะสามเหลี่ยมด้านเท่าซึ่งมีด้านแต่ละด้านเนี่ยเป็น4แต่ถ้าต้องการหกเหลี่ยมเนี่ยให้เราเอา6ไปคูณ ให้เราเอา 6 ไปคูณตรงนี้นะ นี่คูณ 6 เข้าไป เราจะได้พื้นที่ฐานตรงนี้ออกมา อ่ะแล้วก็คูณกับสูงสูงนี่นะจำไว้เลยนะว่ามันต้องเป็นศูนย์ของอะไร ต้องเป็นศูนย์สูงของหกเหลี่ยมด้านเท่า นี่ อันนี้คือความสูงนะครับ ความสูงของมันก็คือ 8 คูณ 8 เข้าไปเลย ที่เหลือก็จะเป็นการคิดเลขนะครับผม อ่ะ มาคิดเลขกันดีกว่านะครับ ตรงนี้ 4 ตรงนี้ 1 ตัว 4 ข้างบนมีอยู่ 2 ตัวใช่ป่ะ เพราะมันยกกำลัง 2 แล้วก็ตัดทิ้งไปตัวหนึ่งอ่ะ ก็เหลือ 4 คูณ 6 4 6 ได้ 24 24 รูท3แต่อย่าลืมนะข้างหลังมันมี 8 อยู่ ให้เราเอา 24 ตรงนี้คูณกับอะไร คูณกับ 8 นะครับ ได้เป็น 192 รูท3แบบนี้เลยนะ หน่วยเป็นลูกบาศก์หน่วย หน่วยคือลูกบาศก์หน่วยนะทุกคน อ่ะ ได้ละ ได้ละ เห็นไหมมันใช้พื้นฐานก่อนหน้านี้ที่เราได้เรียนมา คือจำแค่สูตรเดียวก็คือสูตรสามเหลี่ยมใช่ไหมสามเหลี่ยมด้านเท่า เราสามารถเอามาใช้ในเรื่องของหกเหลี่ยมด้านเท่าได้ ไม่ว่าจะในเรื่องของการหาพื้นที่เองก็ตาม หรือหาปริมาตรเองก็ตาม ใช้ได้หมดเลยนะทุกคน